พุทธศาสนิกชนได้ตักบาตรตามประเพณี
40 นาทีของวันนี้นะครับ ท่าน โปรยปรายมา หลายถุงนะครับ
ชยามะ อิมินา ส ามะ อิมินา สกาเร ผู้ที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ได้ก็ต้องมีศีล เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาต่อไปนี้จึงขอ
กรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
โท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมัง วิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต สา จักวานะเกตุง วาทาภิโรปิตมะนัง อติอันตะภูตัง
พวกท่านมาช่วยมาทำบุญตรงนี้ก็จะมีเงินเหลืออยู่ประมาณ 50,000 บาทนะครับ ในส่วนนี้ ศักราช 2523 มาถึงวันนี้ก็ครบ 40 ปีพอดีนะครับ โดยท่านประเสริฐ บุญท้า
จะกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ขอสมาทานศีล ขอศีลจากท่าน เมื่อพระสงฆ์ให้ศีลเสร็จเรียบร้อย
ปัญจศีลานิ ยาจามะ
เจริญเติบโตของสหกรณ์ก็เจริญเติบโตมาได้ดีนะครับ เพราะในยุค
กรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ในชุมชนในซอยลานโพธิ์ด้วยกันนะครับ ที่ ให้ความ
กัดค่ะ ต่อไปท่านพรทรัพย์ ขันเทียแก้วและ
เป็นเพื่อนบ้านอยู่บ้านชิดติดกันนะครับ การบอกถึงก็ขอประทานอภัย แต่ขออนุญาตบอกกล่าวไว้พัน ทางเครื่องขยายเสียงเลยนะครับ ขออนุญาตบอกบุญ โอกาสที่เราจะได้ทำบุญร่วมเป็นสิริมงคลกับคนสหกรณ์นะครับ โดยการนำของท่านสมรชัย สมพงษ์ หัวเรือใหญ่